เริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายผู้ที่สนใจดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพรไทยในครัวเรือนก็กลับมาพบกับการเรียนรู้สาระดีๆกับเกล็ดยาภูปัญญาสมุนไพรไทยหมอพื้นบ้านตำรับหลวงปู่วัดคิริวงศ์ในค่ำคืนนี้ก็ได้ห่างหายกันไป3-4คืน ก็ได้จัดอบรมอ,อบรมการใช้ยาสมุนไพรให้เป็นอาหารเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ชาวบ้านนาตริพรทั้งยติดคัดอ่านไ,ไม่ออกอีกน,นะพระตาเกิดตินคัดกำลังรับชมจ้าสุราจางอันไัยเกศอนกวัชยัยพัฒนานีตินคัดอจาาจาติตินันทัญญะอุดร ทุกท่านทุกคนที่รับชมรับฟังอยู่ทางบ้านนะภารกิจก็ได้เสร็จเ,เรียบร้อยอทุกคนที่ได้จบไปรุ่นที่สามก็สามารถที่จะดูแลสุขภาพด้วยการใช้ยาในสมุนไพรในครัวไทยให้ใช้ยาเป็นอาหารเป็นยาคืนนี้ก็ถีกเช่นเดียวกันเียมสมุดปากการเรียบร้อยเพื่อจะได้อาจดจำนำไปใช้แค่กำมือเดียวก็ปราบโรคร้รายเวลาสิ้น ไม่ต้องเสียเงินสักบาทหายขาดแน่นอนคนเรามีความทุกข์อยู่สองอย่างโยมทุกกายทุกกายก็บำบัดด้วยสมุนไพรไทยถ้าทุกใจก็ต้องบำบัดด้วยธรรมะเพราะฉะนั้นกายดีใจดีชีวิตปลอดภัยถ้ากายไม่ก็ดีใจเราก็เป็นท да <น lum, S 1> ุกข์ท่านสามารถรับชมรับฟังและสาระดีๆเกี่ยวกับเสพยาได้ทางผิดวัดคิรีวงศ์ หรือเฟซบุ๊กพระมหาคอนชัยและช่องทาง YouTube วัดชีริวงศ์เ็นวัดจังหวัดจุลพรได้เตรียมสมุดประกาศอาจริญปรนยมมอนะยมปฐมชนได้งัวกี่ตัวแล้วมยมสมรีนะสมคิดแสงไทยทุกท่านทุกคนคืนนี้เรามีเกล็ดยาตอนที่สองร้อยสามร้อย<ก>สามร้อยหก แล้วก็307มี2เกเป็บยาตอนนี้ก็ได้ทำรูปเล่มแล้วเพื่อจะพิมพ์เล่มที่สนะ,ะนันตะเอาเน้นต้นขุดสนชูเม,มือง s i r e v i c หมอจบยาเออหมอจบหมอยังไม่จบก็เลยยังต้องช่วยชาวบ,บ้านไปอีกเยอะน้อยบุญทองตอนเย็นเราก็ ได้ทำภารกิจต่อ17นาฬกา30นาทีในการทำไร้สอดเกี่ยวกับการสวดอาวาระที่หนึ่งเกี่ยวกับการทำตำรับยาของหลวงปู่ที่ท่านได้บันทึกไว้ยาหมาครอบน้อยหมาครอบใหญ่หรือยอดยาหมาเสนตามบบราณอาจารย์ที่เขาทำสือทอดกันมานับร้อยปีก็ได้เอามาปัดฝุ่นทำใหม่ปัดพลจำปาทองเจรนปอนน้อยบุญทองเาเรนปอน เอามาทำใหม่สวดกันไปจนจะครบ39วาระน่าจะประมาณปีหน้าถึงจะเสร็จเรียบร้อยสวดเช้าสวดย็นทุกวันในยาหมาครอบน้อยหมาครอบใหญ่สรรพคุณตา,ามโบราณาจารย์ที่เขาได้เกิบบันทึกกันมาในอดีตคือได้ทาอยู่เป็นประจําออกทัพออกศึกไปหัวเมืองต่างๆนั่นคือเก็บยาตอนที่ตอนเย็นที่ได้ละสดไปทางธรรมัดยิน ยอดยามาสนตตามคําที่หวลวงปู่ได้บันทึกไว้เพื่อเป็นการเรียนรู้เพื่อเป็นการทราบกระบวนการขั้นตอนในการเผยแผ่องค์ความรู้เกี่ยวกับการประกอบยาสมุนไพระะคือนี้ตอนที่สามร้อยะสามร้อยหกนะท,นะทุกคนรู้จักดีอ่ารู้จักดีเดาก่อนนี่คืออะไรโยมสมุนไพรชนิดนี้คืออะไรถามก่อนรู้จักไหมจ๊ะ ผมสัง่งเล่มสองกับเล่มสาม้วยครับอาจารย์ได้มามานะรู้จักไหมนี่ใครแค่กำมือเดียวมือเท้าชาปวดหลังปวดเอวเอ็นพิการหายกำรับขาดผู้ปัญญาคณโบราณถามก่อนรูงง้จักไหมตอบก่อนตอบก่อนเร็วเร็ยมตอบก่อนแค่กำมือเดียวอาการเสียวมือเสียวเท้าชง,งักนักแรกินได้มีดอกสีนเหลือง เดี๋ยวก็โทรมันจะโยมอย่างก็โทรนะจ๊งมีดอกเหลืองๆนะเก่งได้ด้วยสมุนไพรชนิดนี้มีชื่อว่าอย่างไรมีชื่อว่าอย่างไรใครตอบได้บ้างเอย่ยตอบได้บ้างเอย่ย JUY จอยจอยตอบได้ไหมโยมจอยนี่สมุนไพรเร่กมาเรื่อกมาจดสาระดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพมีการสงร่งเกระ่วยเหลือชาวบ้านด้วยกัน ศืกษาตต่อภูมิปัญญาสมุนไพรชน,นิดนี้ที่ตาตม,มาถือไว้คืออะไรใครตอบถูกจะได้ความรู้เต็มๆชุมเห็ดโยมสมคิดช่วยนนท์ตอบชุมเห็ดบัวลอยไข่หวานตอบว่ไรสมพ,พสัเพชรศรีขี้เหล็กอายามีคนตอบถูกแล้วผิดถูกเดี๋ยวก็ฉเฉลยกันใบชุมเห็ดบ้างใบขี้เล็กบ้างสองคนแล้วอีกเสียงหนึ่งขี้เล็กไหมครับราน,นีสุวรรณแย้มโอ้ยสองเสียงแล้วลำนำท่าจีนขี้เหล็กโอ้ยสามเสียงสี่เสียงแล้ว เสียงสุดท้ายตัดสินนะรออีกเสียงสุดท้ายขี้เหล็กครับโอเคขี้เหล็กขี้เหล็กไม่รู้จักครับอยานตการคำตออก็คือใบขี้เหล็กนะจาะขอบคุณมากขอบคุณมากทุกคนรู้จักเป็นหมอพยาวสมบูรณ์ขี้เหล็กครับขอบคุณกะขอบคุณมากที่มีองค์ความรู้อยู่แล้วขี้เหล็กค่าขอบคุณนะคะจกกักรจันขอบคุณ KAN <น>อวไานงธนพรธนพรเจริญพรเอาอเกมประมุดปากาเรียบร้อย เตรียมสมุดประการเรียบร้อยนะจ๊าใบขี้เหล็กเนี่ยขี้เหล็กตามบ้านในนายมดอกเรื่องเดือนริมถนนนั่นแหละนะทำยังไงถ้าพูดถึงดอกก็แกงตาช่อนย่างแกงใบขี้เหล็กถ้าแกงดอกขี้เหล็กได้อนก็พามาแกงเปื่อยแกงอะไรได้ทั้งหมดขี้เหล็กนกาการเชลิวันองขี้เหล็กขอบคุณมากราแล้วนะใ้ขี้เหล็กใครที่มีปัญหาดังต่อไปนี้ หนึ่งมือเท้าชาเสียงมือเสียวเท้าเอ็นพิการปวดหลังปวดเอวถายากนอนไม่หลับมีอาการไม่จ้างกับมีอาการปานนี้บ้างเสียวมือเสียวเท้ามือเท้าชาเอ็นพิการปวดหลังปวดเอวถายยากนอนไม่หลับก็มีอาการดังต่อไปนี้บ้างบุนเรืองกงแท้งมีอาการแบบนี้บ้างไหมาก,ากีดอะไขอบคุณจา้า,อา,าตอบคุทุกคน N I W F, F A V A นนไม่ออกนิตยา เขียนพระทไทมาอาจารย์้วดเล้วอ่านไม่ออกไม่ได้เลยสอดกันสามสี่วันนะภารกิจอบรมญาติโยมเฟซอาการเชฟมั่งร้านอาหารมั่งประชาชนมั่งนะใบกรอบรู้จักนะวิธีการที่หนึ่งถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับมือเทา้าชาเสียวมือเสียวตาปวดหลงังปวดเอวนอนไม่หลับกระส่ายกระสับพลิกซ้ายพลิกขวาถ่ายยากด้วยขั้นตอนแรกโยมไปหาใบขี้เหล็กมาเลยเนี่ย ใบกิเล็กเอามาเป็นกา้านอยนนี้เลยโยมทนายวัรเลือดทำจากฝากยากไปแล้วเอาใบกิเล็กแบบนี้เลยโยมเอาใบเขียวใบสดๆนะอย่างใบแห้งใบอ่อนไม่แก่ดึงมาเดี๋ยวก็โทรมาหน้าใจโยมเดี๋ยวก็โทรมาหน้าใจเดี๋ยวก็โทรอ่าจะเรียนพรโยมอ่าพี่พรสิริพรสิริแล้วก็วาบุตรจ้าไม่มีจ้าบนเรือไม่มีคงเต้นไม่มีอะไรจ้าไม่มีกิเลสใช่ไหม วิธีการคือเอาใบดึงก้านมาอย่างนี้เรียบร้อยแล้วก็รูดใบรูดใบรูดใบเมื่อรูดใบแล้วให้ได้หนึ่งกำมือให้ได้หนึ่งกำมือนําไปล้างให้สะอาดนําไปล้างให้สะอาดแล้วก็ไปใส่หม้อสฉตเตลตไปใส่หมอ้อสฉตเตลตต้มน้ำ๋ยวก็โมตมานาจะรย์โยม๋ยวก็โตนอะจ๊ะต้มน้ำสามลิตรได้เดือดนะจ๊ะโยม ประมาณสิบนาทีก็เดือดละยมแต่อยังมีความรู้กาขอบคุณนะจ๊ะบนเรืองยินดีค่ะยินดีค่ะไม่มีความรู้เราก็ทําไมรู้ได้ของได้ตัวนะจ๊ะยินดีทุกคนนะครับเอามาต้มน,น้ำทั้งหมดสามนิดให้เดือดต้มประมาณสิบนาทีก็เดือดละยมหลังจากนั้นยังไม่นะจ๊ะยมหลังจากนั้นเมื่อต้มน,น้ําประมาณสิบนาทีเดือดแล้วโยมก็ยกหม้อลงมายกหม้อลงมา กรองเอาแต่น้ำนิวัดกลับถึงเชียงใหม่แล้วครับอาจารย์ขอบคุณมากเดี๋ยวเขาโทรมายุมเดี๋ยวเขาโทรมานิวัตอ,อุตวั์กลับถึงเชียงใหม่แล้วครับอาจารย์เดินตามบอกไปนิวัดนะจ้าเอากรองอาแต่น้ำวิธีการรับประทานนะจ๊ะวิธีการรับประทานอ่าตอนเช้าหลังจากรับประทานอาหารสเสร็จเรียบร้อยแล้วดักมาหนึ่งแก้วกาแฟ ตักมาหนึ่งแก้วกาแฟแล้วก็รับประทานแก้วกาแฟที่เป็นพลาสะติกที่ว่าเป็นกระดาษโยมที่มันอยู่ตามในร้านค้านะเอามาบอกว่าเดี๋ยวค่อยโทรนะจ๊ะโยมเดี๋ยวค่อยโทรเดี๋ยวก็โทรนะจ๊ะและสสดอยู่เอามาแล้วก็ตักตวงมาหนึ่งแก้วกระดาษอย่างนั้นแหีกินก่อนนอนพอขออภัยกินหลังอาหารตอนเช้าหนึ่งแก้วกาแฟ ตอนเย็นก็กินลังอาหารหนึ่งแก้วกาแฟยมประมาณอาทิตย์นึงยมอาการที่ยมมีปัญหาหนึ่งมือเท้าเสียวมือเสียวเท้ามือเท้าชาเอ็นพิการปวดหลังปวดเอวถ่ายยากนอนไม่หลับอาการดังกล่าวก็จะหายปกติยมก็จะหายปกตินี่คือแค่กำมือเดียวอาการเสียวมือเสียวเท้าอาการเสียวมือเสียวเท้าชามือชาเท้าเอ็นพิการก็หายได้ แค่สม,มุนไพรใกล้บ้านมีประโยชน์มากมายมีประโยชน์มากมายในการดรูแลสุขภาพจดจำนำไปใช้ไว้ตอนที่306นะจ๊ะตอนที่306รกแค่กํามือเดียวอาการเสียมือเสียวเท้าก็หายชะง,งักนักเลยนะจ๊ะต่อไปเกป็ดยาที่ตอนที่3า7จ็ดนะจ๊ะสามร้อจ็ู้จกักไหมนี่อะไร โยมรู้จักไหมนี่คืออะไรเดี๋ยวเล่นนี่ก่อนเดี๋ยวเล่นนี่ก่อนอ่านี่คืออะไรรู้จักไหมจ๊ะรู้จักไหมนี่คืออะไรทุกท่านรู้จักไหมเออให้ดูชัดๆอะไรตอบก่อนกรองเอาแต่น้ำใส่ตู้เย็นได้ไหมไม่ใส่ตู้เย็นจ้ะน้ำที่เหลืออุ่นไว้นะจ๊ะอ่าขอบคุณมากที่เข้าใจนะครับน,นี่คืออะไรถามก่อนอ่ามีคืออะไรโยม ดังดังสรีนาตกานาทับทิมทับทิมค่ะ,ะกระเพาค่ะกำลังัชมมีก็ตอบแล้วกระเพากระเพาครับโอเคโยมพะยเยาสองเสียงนะตอบถูกผิดถูกเดี๋ยวก็เฉลยกันฮะใครตอบถูกสุขภาพดีใครตอบไม่ถูกสุขภาพก็ดีถูกก็ดีไม่ถูกก็ดีนะจ๊ะถูกก็ดีไม่ถูกก็ดีอ่พาพระธรณีตินะับกระเพาแน่นอน แค่กำมือเดียวนะหายขาดไม่ต้องจ่ายสักบาทโยมมีรถขมเปลโอ้ยใบขี้เหล็กผมไม่ขมเอ็นไอดบันเออะไรนิตยาเอ้เนตยานิตย,ตยาใบกระเพราค่าขอบค,คุณข้ะแค่กำมือเดียวไม่ต้องจ่ายสักบาทหลันหนาะจานต้นอนะไรครับอาจารย์ที่ต้มแก้มือทาลำ้ำน้ำท่าจีนกัะเพราก็ใบขี้เหล็กหนึ่งกำมือสดอเมื่อกี้แก้มือเท้าชาเดี๋ยวเอาทีละอย่างเดี๋ยวโยมมึน ใบสมุนไพรชนิดนี้มีชื่อว่ากระเพราแดงหรือกระเพราเขียวเลือกเอาใครมีเขียวเอาขียใครมีแดงเอาแดงอาจารย์ทานรวมกับยาเบาหวานของอาจารย์ได้ไหมคะเอาทีละยางโยมโยมเป็นเบาหวานก็รักษาเบาหวานไปก่อนอยาหลายโรคเอาทีละโรคนะแค่กำมือเดียวไม่ต้องเสียเงินสันกบ,บาทหายขาดแน่นอน ใคยที่มีปัญหาเ,าเริมมินเปรี้ยวเริมมินเปรี้ยวนะมีอาการเริมมินเปรี้ยวแสบออกกลับระย้อนนะจ๊ะกับเพราแดงครับเสกรันจร,นรรญพรกับคุณมาก P R A V W N, N ประยุนประยุนจ่าจเรญพรวิธีการคือหนึ่งเอายอดกับเพราเด็ดมาหนึ่งกำมือ เขียวก็ได้แดงก็ดีใช้ถูกวิธีปลอดภัยปลอดโรคเขียวก็ได้แดงก็ดีใช้ถูกวิธีปลอดภัยปลอดโรคนะจาอ่าคือเอากระเพราชนิดหนึ่งชนิดใดก็ได้มาหนึ่งกำมือล้างให้สะอาดพาไปต้มน้ำหนึ่งลิตรประมาณสิบนาทีพาไปต้มน้ำหนึ่งลิตรประมาณสิบนาทีกรองเอาแต่น้ำไว้กรองเอาแต่น้ำไว้ ให้รับประทานก่อนอาหารเช้าหนึ่งแก้วกาแฟก่อนอาหารเย็นหนึ่งแก้วกาแฟโยมหนึ่งแก้วกาแฟประมาณสามวันโยมหายปกติประมาณสามวันหายปกติแก้ความดันที่ไรตัวไหนาะโอเคนั่นใช่เดี๋ยวค่อยตอบประมาณสามวันหายปกติสำหรับคนมีอาการกดเริ่ม่นเปรี้ยวกดระย้อนหายขาดโดยไม่ต้องจ่ายสักบาท หายขาดด้วยภูมิปัญญาคนโบราณแค่หนึ่งกำมือเดียวไม่ต้องเสียสักบาทหายขาดด้วยภูมิปัญญาคนโบราณนะนี่คือยอดยาตอนที่3ามร้เจ็ายโยมอยู่มัจยุราภูนสวัจจินตนาไหลประดิษฐ์แล้วก็เจเอจแล้วก็จิรวัตรพัส,สวีโรจนะรัฐไพฑูลยารุนพรก็ทูลน,นะนี่ตอนที่3าม เอาทวนนะคะมีคําถามจากโยมเมื่อกี้ว่าโยมดูแล้วอะโยมช่วยแชร์ด้วยนะครับทั้ง92คนนะจ๊ะครับเป็นบุญเป็นกุศลเป็นประโยชน์นะจ๊ะแก่ชาวบ้านที่เขามีปัญหาด้านสุขภาพแค่กํามือเดียวไม่ต้องเสียเงินสักบาทหายขาดจากโรคเรื้อรังภูมิปัญญาคุณโบราณน,นะจ๊ะภูมิปัญญาคุณโบราณเมื่อกี้โยมถามว่าความดันสูงความดันต่ำโยมนะมนชัยจิเดชเจริญพรโยมอาเอ ไ <c oughs> อ้ก <c oughs> ำลับ <c oughs> <c oughs> นะมีคำถามมาแชร์แล้วนะจ๊ะขอบคุณมากเลยากา้าดิบเกดคนให้ได้หนึ่งร้อยที่คืนนี้เมื่อก่อนมีคนเข้ามาดูเป็นพันเลยความรู้เน่นๆสาธุเจ้าค่ะสวนมายุราช่างว่ามันจันทบุรีนับชมเจ้าค่ะขอบคุณามากโยมมายุราพุณสวัสดิ์จ้าจรินพรมีวาสนาจะได้เจอกันนะจ๊ะจักปมบวชเขนเจ้าค่ะ จะรวยพรจเจริญพรวินัยยิ้วจเจริเจริญพรเก้าสิบให้ได้หนึ่งร้อยคนที่แชร์หน่อยจริญพรสีสุวรรณสีวสีวันนะเมื่อกี้มีคําถามโยมถามว่ามีปัญหาเรื่องความดันความดันสูงความดันตันเราก็มีวิธีเราก็ทําไปแล้วล่าสุดก็ทําไปแล้วอยู่ในเกล็ดยาอยู่ใน YouTube ของวัดกิริวงศ์เวนรังจังหวัดชุมพรก็ทวนใหม่ก็ได้เมื่อโยมมีคําถามมาเราพร้อมที่จะบอกนะจ๊ะ เอาใบมะกรูดแก่ๆยี่สิบใบล้างให้สะอาดหัน่นฝอยๆใบเตย,ยหอมหนึ่งใบล้างให้สะอาดหัน่นฝอยๆนำไปต้มกับน้ำสองนิดไต้เดือดแล้วก็กรองแต่น้ำกินเช้าเย็นเช้าแก้วเย็นแก้วก่อนก็ได้ไม่มีปัญหาจะช่วยดูแลความดันสูงความดันต่ำได้อย่างดีแต่ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์อาการก็เบาแล้วยมนะจากคนที่ถามเรื่องว่าความดันสูงควมดันต่ำ ก็กลับไปดูในยูทูบได้ยูทูอัดคริวมโยมก็ไปเจ้ากดติดตามมันครับหนึ่งพันคนตอนนี้แปดร้อยสามสิบคนแล้วนะขอบคุณที่โยมช่วยแชร์กันทุกคนนะจ๊ะเป็นอุปการะเป็นโยมสมศักดิ์เจริญพรกาญจนาพรผ้าม่านเจริญพรผ้าม่าน,านเป็นไงขายดีไหมจ๊ะขอให้ขายดีๆนะจ๊ะโยมผ้าม่าน a r n อ,อะไรนี่อานัทอานัทเจริญพรช่วยๆพิมพ์ภาษาไทยไมาให้ข้างใต้ด้วยนะอาจารย์ต้องภาษาอังกฤษ อาจารทวนนะจ๊ะมาาืตอกี้ยอดยาตอนที่สามร้อยหกว่าด้วยเสียวมือเสียวเท้าชามือชาเท้าปวดหลังปวดเอวนอนไม่หลับ่ายลำบากไม่ต้องกลัวโยมคนไทยอะโยมนะ่ะมีสมบัติอันลําค่าคือยอดยามานับโบราณน,นับเป็นพันพัน,พนปีแต่เสียอยู่อย่างหนึง่งดูถูกไม่ค่อยเอาไม่ค่อยทำ นะพอมีอะไรแล้ววิ่งไปร้านค้าไปกินยาฝรังทงั้งทั้งที่เรียนกันทุกคืนทุกคืนแต่คนที่เข้ามาทุกค่ำคืนเนี่ยจดไว้แล้วบางคนลืมลืมทาอาจารย์กดหลังงกดเองทำไงกลับไปดูพระชายยมเพราะนั้นที่ทาอยู่ทุกวันเนี่ยคือต้องการให้ชาวบ้านเนี่ยได้ใช้ภูมิปัญญาของบรรพบุรุษให้มีร่างกายแข็งแรงปลอดภัยรู้จักใช้รู้จกัจกกิน ปลอดตายปลอดโรคทำให้ร่างกายแข็งแรงมีความสุขปฏิบัติธรรมใบพระรักษาศีลเจริญภาวนาได้อย่างดีอาจายม์มนะนี่คือสิ่งที่เรากําลังเดี๋ยวค่อยโทรอาจายม์มเดี๋ยวค่อยโทรนะจ๊ะตอนที่สามก็คือใบขี้เหล็กสดหนึ่งกำมือล้างใหสะอาดแล้วก็พาไปต้มน้ำสามนิดได้เดือดประมาณสินาทีก็เดือดแล้วยมแล้วก็กรองแต่น้ํา กินหลังอาหารเช้าหนึ่งแก้วกาแฟหลังอาหารยีนหนึ่งกากาแก้วกาแฟแก้วกระดาษที่เป็นเขาขายตามร้านชาช้าสาหรับคนที่มีปัญหาเรื่องมือเท้าชาเสืยอมือเสียเท้าปวดหลังปวดเอวนอนไม่หลับถ่ายยากแน่นอนโยมอาทิตย์เดียวถ่าปยปกติอันนี้คือภูมิปยาคุโบราณเดี๋ยวก็โทรน,นะจ๊ะโยมเดี๋ยวก็โทรน,นะจ๊ะเดี๋ยวก็โทรน,นะจ๊ะไม่ดื้อน,นะจ๊ะไม่ดื้อน,นะจ๊ะเดี๋ยวก็โทรมาพรอพัตตราเอายาสูบ่อนนี่ เดี๋ยวก็โทรนะจ๊ะโยมไม่ดื้อนะจ๊ะเดี๋ยวกําลังทวนยากําลังรัดสอดอยู่เดี๋ยวก็โทรมานะคะไม่ดื้อนะคะอ่านี่คือตอนที่สามร้อยหกน้ำที่เหลือโยมอุ่นด้วยควรงดเว้นของเย็นนะจ๊ะเช่นน้าเย็นเป็นต้นสนญยาทองจีนจะเดิน,อนบอก็มาดูแลเชนดด้วยนะคะนี่คือตอนที่สามศูนย์หกต่อไปตอนที่สามศูนย์เจ็ดนี่ทวนนะจ๊ะทวนรอบสองนะเริ่มหมินเปรี้ยว เริ่มมีนเปรี้ยวนะจ๊ะเริ่มมินเปรี้ยวเสพออกตีขึ้นมาถึงคอถึงออกกินก็ไม่ได้นอนก็ไม่หลับมีปัญหาแค่กะเพรากะเพราแดงก็ได้กะเพราเขียวก็ได้เด็ดยอดมาหนึ่งกำมือล้างสะอาดต้มน้ํากิลิศมามีหนึ่งลิตรกิลิศกิลิรมาบีอ่ามามีลืมแล้วต้มน้ำหนึ่งลิตรให้เดือดเรามาเด็นะต้มสิบนาทีก็เดือดแล้วโยม แล้วก็กรองแต่น้ําไว้รับประทานก่อนอาหารเช้ากับก่อนอาหารยินครั้งแะแก้วกาแฟสามวันยมเรื่เป็นเปรี้ยวใช้กำมือเดียวหายขาดไม่ต้องเสียสักบาทคุณปัญญาคุณโมราณนี่สักสิทธิ์ยมสักสิทธิ์มากเลยหรือจะทําเป็นน้ําซุปก็ได้ยม้าเป็นน้ําซุปยกไว้นะดูแนตัวภาพได้อย่างดีเป็นวัดก็จะมูกมันหัวมงนตาก็ยังแก้ไขได้อีกนะนี่คือ แพทยาภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านนะท่านกำลังรับชมรับฟังเพจล่าสดวัดคีรีวง์ทุนรุตธรรมภัยไทยหมอพื้นบ้านหรือวัดน้ําตกทางเฟซบุ๊กพระหมหาปัญชัยแล้วก็เพจวัดคีรีวง์แล้วก็ช่องทางยูทูบได้หวังว่าสิ่งที่อาตมาทําทั้งหมดเนี่ยจะเป็นประโยชน์แก่ประชาชนชาวไทยทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังใครที่ได้เอาไปนาไปใช้แล้วก็จะเกิด เป็นบุญแก่ตัวเองคือสุขภาพแข็งแรงบอกกาบอกแจ้งให้คนอื่นก็จะเป็นบุญทั่วหัวเพราะว่าเราไอ้นี้นิสีดวงจมูกวิทูลมีสติอ่ามิทูลมีสติเดี๋ยวก็โทรมาก็ได้นะนิสิดวงจมูกอาจารย์วิทูลน้องสาวปวดท้องมากไปหาหมอหมอบอกว่าลำส้อากเสพทานยาหมอมาตั้งยงไม็ดอะไรดีคบอาจารย์โทรสารโรคอ๋อสารโรคเดอ่า เดี๋ยวก็โทรมานั่งสมศรีเสื้อจัำเดี๋ยวก็โทรมาศูนย์ขึ้นเบื่อด้วยศูนย์ออกสองสามสดาห์สามออกแปดเก้าก้าถ้ามีปัญหาโรคแบบนี้โรคระรังเดี๋ยวจะต้องคุยกันในละเอียดจะได้บอกยาถูกน้จ้จโยมนะก็ในค่ำคืนนี้เราก็ได้พรุ่งนี้หมอมีเดือดทำว,วันไห<า>นอ่ะสองพันสองพันหาอ่ะน่าจะพรุ่งนี้หรือยี่สิบสามยี่สิบสี่อ่พรุ่งนี้ก็วันที่สิบสาม ก็จะมีการและสดตามปกติถ้าไม่ติดภารกิจอะไรนะในค่้มคืนนี้ก่อนจะหมดรายการในคั้มคืนนี้ก็ขอฝากว่าข้อธรรมมรจะโยมให้กับโยมทุกคนทุกท่านของดีมีมากโยมแต่ที่หายากคือคนรู้จักทำความดีนโยมของใช้มีมากแต่ที่หายากหายากคือคนรู้จักใช้สมุนไพรมีมากแต่ที่หายากคือคนรู้จักใช้สมุนไพรนะ ขอทุกคนทุกท่านจงช่วยการสืบสารภูิปัญญาของชาติอันเป็นรากเหง้าของคนไทยเราจะได้อยู่ไปช่วยลูกช่วยหลานจะได้ลูกหลานของเรามีตุขกภาพดีมีอายุยืนนานช่วยกันรสร้างสารรค์สิ่งดีๆให้กับสังคมไทยสํานึกรักบ้านเกิดกินยาสมุนไพรให้เป็นอาหารกินอาหารให้เป็นสมุนไพรนะก็มีข่าวประชาสัมพันธ์ก็คือการอบรมทํา สมุนไพรเป็นอาหารอาหารสมุนไพรกินอย่างไรปลอดภัยต่อลโลกรุ่นที่4วันที่21ธันวายี2สิบธันวาที่สวนอนุทอาจารย์ใครที่อยู่แถวกรุงเทพแถวพัทยาฝั่งุกก็ไปสมัครเรียนได้ตามหน้าผิดอาจารย์มีเบอร์โทรติดต่อที่พักแล้วก็อาหารอะไรของทางสวน,นอนุทเขาจะเป็นคนจัดการแล้วก็มีโปรโมชั่นก็คือทเที่ยวเที่ยวฟรีไม่ต้องซื้อบททัตรสวนอนุท อาจารย์วันที่23ามก็หลังจากเลือกเรียนเสร็จก็นักเรียนที่เรียนอาหารก็ได้เที่ยวฟรีสวน,นลูกทั้งหมดอาจารย์นั่นคือ,เ,อเกี่ยวกับรุ่นที่สอาจารย์รุ่นที่สส่วนรุ่นที่ห้าก็จะอบรมเกี่ยวกับการทำสมุนไพรเส้นมีสมุนไพรต่างๆจะอบรมเกี่ยวกับการทําเส้นมีสมุนไพรต่างๆกับน้ําดื่มน้าทุบสมุนไพร รุ่นที่ห้าจองไว้ได้นะจะอมรุ่นที่ห้าสอนทําเส้นหมี่สมุนไพรเอาไปใช้ในครัวเรือนแล้วก็สอนทาน้ําซุปต่างๆเพื่อดูแลสุขภาพและน้าดืกก่มสำหรับต่างๆรุ่นที่ห้าในวันที่สิบสิบเอ็ดสิบสองกราจองกันไว้ห้าสิบคนสิบสิบเอ็ดสิบสองมกราใครที่อยากจะทำเส้นหมี่สมุนไพรมาทานเอง เส้นหมี่เส้นก๋วจับเส้นต่างๆที่กับสมุนไพรนะจ๊ะโยมก็จองกันไว้ห้าสคนอยากทําเส้นหมี่สมุนไพรเช่นเอาแปา้งมาเท้ายางม่อมมาทําเส้นหมี่ให้เป็นสมุนไพรดูแลเกี่ยวกับดวงตาดูแลเกี่ยวกับโรคกระพก็จะเป็น10บแปดสิบสอมกราราหกห้านะจ๊ะต้องจองไว้ก่อนถ้าไม่จองเต็มไม่ได้สอนเรื่องทําน้ําสมุนไพรทําอะไรนัสมุดอี สมูทตี้เหรอสมูทตี้สมูทตี้สมุนไพรนะสอนเรื่องสมูทตี้สมุนไพรก็คือเอาสมุนไพรมาทาเป็นยาดีท็อกเป็นอาหารเด็กและผู้ใหญ่ทานได้สมูทตี้สมูทตี้นั่นแหละโยมนะเห็นด้วยอย่างยิ่งเจ้าการอนุรักษ์ปัญญาสาธุขอบคุณโยมมายูราอาจาก็นี่คือประชาสัมบันธ์ติเรียบร้อยแล้วก็เรื่องที่สองก็คือเรื่องการ ทำยาที่มีชื่อว่าหมาครอบน้อยหมาครอบใหญ่หรือว่ายอดยาหมาสเสน่แบบโบราณการที่หลวงปู่เจียมแล้วก็ครูบาอาจารย์สั่งสอนกันมาอารุณก็ได้ทําวันนี้ก็สวดเป็นวราระที่หนึ่งสวดทั้งหมด39้าวาระจนครบแล้วก็ประกอบพิธีคนละหนึ่งขวดขวดหนึ่งก็จะพาได้ประมาณเนื้อหลายสิบเมตรจะพาไปกวนน้าพึ่งเอากวนน้าพึ่งแล้วก็จะก,กวนน้าพึ่งก็ได้ไม่กวนก็ได้แ,แต่โยมนะจ๊ะในคำพืนนี้ขอทุกคนต้องตา้น จงมีความสุขมีความเจริญขอคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์จงปกป้องรักษาบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่เข้ามารับชมรับฟังปีละสดและมาชมยอดหลังก็ดีทั่วประเทศจงสุขกาสุขใจห่างไกลโรคร้ายมีธุรกิจมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานมีบริวารมากมายใครที่คิดร้ายก็ขอให้กล,ลายเป็นมิตรทานะจ๊ะจะเริญพรทุกคนทุกท่านจะเดินพร